เรื่องของแรงงานใน AEC นะคะอ่ะพูดถึง AEC วันนี้มี AEC INSIGHT ด้วย
ค่ะ
นะคะ วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารจีนแบบ home cuisine เลย
กำลังหิวเลยค่ะ
แบบฝีมือแม่กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถามก่อนว่าใครจะทราบไหมว่าชุมชนคนจีนโพ้นทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศใน
ค่ะ
AEC เนี่ยอยู่ในประเทศไหน
อืมเวียดนามไหม
คิดว่าอยู่ในไหน คนจีนเยอะๆ
เวียดนาม เวียดนามก็อาหารจีนเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยไป
เวียดนามเหรอ เฉลยเลยก็ได้
ค่ะ
คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าฟิลิปปินส์เนี่ยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
จะเป็นประเทศที่มีชุมชนคนจีนโพ้นทะเลที่ใหญ่ที่สุดใน AEC เพราะฉะนั้นเราจะหาอาหารจีนอร่อยๆได้ที่ฟิลิปปินส์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะ AEC INSIGHT ค่ะ ไปรับประทานกันสำหรับอาหารจีนแบบ home cuisine ค่ะ
ค่ะ
ชอบทานอาหารจีนรสจัดกันไหมครับ ถ้าชอบเที่ยวนี้ต้องตามผมไปฟิลิปปินส์แล้วล่ะ